สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเราสามคนอีกครั้งใน Brothers Reaction โอ้โหพูดเลยว่ามันมันกระแสเนี่ยมันต้านไม่อยู่แล้วไง
โอ้มัน
ครับ
ร้อนแรงมาก
ร้อนแรงจริงๆนะครับ
ร้อนแรงจริงๆครับผมนะครับเป็นอะไรไม่ได้เลยตอนนี้หนังไทยเรามามาก
ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
ธี่หยด
ครับ อ่าเฮีย
สัปเหร่อ
สับเปลือ
ไอเฮียแล้วก็บอกว่า แล้วก็บอกพุ่งปรี๊ดแต่คิดไม่ออก
สับเออโฟคิงเงี้ย
อ่า แล้วก็มีมีไอ้นี่อีกมีเพื่อนเพื่อนไม่สนิท
เออ
อ่
เออเพื่อนไม่สนิ
ด้วย
านะครับ
ท
มีหลายเรื่องนะฮะที่
ผม
แต่แต่
กำลังเข้าโรง
วันนี้ครับ
ครับ
ที่เราจะมา react กันเนี่ยเป็นเพลงครับผมจากหนังดีกว่าที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยใน
ครับ
อืม
ครับ
ช่วงปลายปีนี้เขาได้ไปกี่ร้อยล้านเจ็ดป่ะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันจำไม่ได้จำเลขเป๊ะๆไม่ได้นะฮะ
เยอะ
นั่นก็คือเรื่องสัปเหร่อนั่นเองครับผม
ครับผม
มันคือใจจักรวาลของ
ไทบ้าน
อ่านะครับผมวันนี้เราจะมา reaction เพลงยื้อนะครับผมเพลงของปรีชาปัดภัย
ยื้อ ปัดภัย
คือเคนน่ะเคยฟังแต่แบบคือเคยได้ยินผ่านนะแต่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบฟังเต็มๆครับก็ต้องมานั่งดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับผม ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันนะครับผมจาก
ใช่ครับ
เซิ้ง Music
อ่าเป็นเพลง โอ เอสที
Production
ของสัปเหร่อ Story จักรวาลไทบ้านนะครับผม
เย่เย่
แต่กล่องไปดู
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์กด
กดแชร์
subscribe กันด้วยนะคะทางผู้ชม
เอ้ยเหี้ยมันไม่ใช่
เอ้ย
อ๋อ
มันจะไม่ใช่นะมันจะเป็นคนจีนแล้วเนี่ย
ไม่ใช่จีนนะ อ๋อไม่ใช่ครับ
ไอ้เจ๊กมาไง
นะครับไป
ครับผมไปไปดูกันเคนไม่เคยดูหนังนะ
ไปดูกัน คิวก็ไม่
ยัง
อยากรู้เป็นยังไง
เคย
ไม่เคย
ไปดูกันแล้ว
spoil ปะเนี่ย
สับเลยเหลือ
ความตายนี่มันฆ่าเราได้แค่ครั้งเดียวเองเดะ แต่ความรักนี่มันฆ่าเราไปเรื่อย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 จนกว่าเราสิตายพู้นเดะอ้าย
อุ้ย โคตรจริง
นี่คือต่างจังหวัดจริงๆนะที่แบบ
อืม ไอเซียง
เฮ้ยอย่าบอกเนาะอย่าอย่าบอกใครตายเพราะกูจะต้องกูจะไปดูอ่ะกูอยากไป
ไอเสียง
ไม่ไม่ไม่มันตายตั้งแต่
ดูอ่ะ
ไม่มี
ภาคที่แล้วแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
ภาคจุดจุดสองป่ะจุดสองสี่สามจุดสอง
ใช่
แล้วใครตายอ่ะ
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเองสิ
ไปดูดิถ้ายังไม่ได้ดูไปดู
เอ้า ติดคุกอ่ะ
ไม่ติด
ไม่ติด
อ๋อไม่ติดคุก
แค่แบบไม่มีสติเฉย
อ๋อ
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอน
ๆโอ้ย
อุ้ย
ที่เราทั้งสองยังอยู่
อ๋อแบบ แบบตัดขาดกันอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แต่มื้อนี้บ่
ห้ามไม่รู้ฮะน่าจะเป็นธรรมเนียมอะ
รู้เป็นมื้อสุดท้าย
เอออันนี้เราไม่รู้เหมือนกันมันคือธรรมเนียมอะไร
หรือบ่
อุ้ยเสียงโคตรบาดเลย
เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิตความหวังตั้งต่อ เมื่อยหรือว่า
เฮ้ย
ถอดจิตป่ะ
ยามท้อก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้าก็รู้ว่ากำลัง
อ๋อเขาห้ามไปมองแบบถ้าถ้า พิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ใช่ครับ
สิลาไกล ใจสิขา
โอ้ชื่อเล่นโคตรดีเลย
เฮ้ย
ด ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้
โอ้
กำลังหวาดกลัวอีหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป
เฮ้ย
อุ้ย
โดยบ่มีเจ้า
นี่หลังคาที่เสียงไปนั่งอยู่
ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตา
อืมใช่ ใช่ป่ะที่ก่อนเสาเถียงอ่ะ
ใช่
ซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อเจ้า
โอ้เดี๋ยว
ไว้
เฮ้ยเอาให้หนุ่มหนุ่ม
เฮ้ย
ชัด
สุดท้ายก็ยื้อ
เฮ้ยอะไร
บ่ได้
ที่จากไปบ่บอกบ่กล่าวเลย บ่เป็นหยัง
อ๋อ
บ่จากมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า
โอ้โห
บ่มีหยัง
พ่อเหรอ
อ๋อพอ
การันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นพ่อสิยังมีชีวิตอยู่บ่
กูอยากดูเลยว่ะ
มีความสุขกับปัจจุบัน
มีความสุขปัจจุบัน
มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าเหลือ มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่เด้อ
ในหนังเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเคย
ไม่รู้ยังไม่เคยดูอ่ะ กูอยากดูเลยอ่ะ
อุ้ยเครียดเลยดีจังวะ
ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้าก็ฮู้
อ๋ออ๋อเป็นการสูญเสียของคนหลายๆคนเหรอ
ว่ากำลังสิลาไกล ใจ สิขา
โอ้เราต้องมาแบบ
ด
เอาใครเพราะเขาเป็นแบบอะไร
ทำเออต้องมาทำงานพ่อตัวเอง
ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่
เฮ้ยที่เขานั่งตอนแรกคือโลงศพเหรอ
กำลัง
ใช่ใช่เขานั่งอยู่
หวาดกลัวอีหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า
คนลุงคนนี้เห็นบ่อยมาก
ย้านต้องกลายเป็นคน
นี่อาจจะเป็นแบบว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องในนั้นแต่หมายถึงว่าแบบ
ถูกลืมกลัว ตาซึมไปจนนิ
อยู่ในจักรวาลเดียวกันแต่แบบแยกออก
ใช่แยกมาเป็น
รันดร์
เอ็ม วี
แลก
เฮ้ยคนนี้ก็เห็นบ่อย
เรื่องของคนนี้
ชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อ
เฮ้ย
เจ้าไว้ ความเยือก
อ๋อนี่สมัยก่อนเลยนะ
เย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป
เฮ้ย เขาอยู่ในหนังใช่ไหมคนเนี้ย เห็นปะ
ภาคแรกยังไม่เคยเห็นภาคแรกภาคสองไม่เคยเห็น
โดยบ่มีเจ้า ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามัน
อ๋อเผาคนละแบบกัน
เฮ้ย
สิยื้อเจ้าไว้
อ๋อคนนี้
สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได้
เฮียเฮ้ย
โอ้โห
อ่า พระป่อง
อืม ภาคนี้เป็นพระอยู่เลย ภาคนี้เหมือนจะออกไม่สึกแล้วมั้ง ว้าว ดีอ่ะ
อ้าวเฮียซึมเป็นส้วมกันเลยเฮีย
โหซึมดิ
ซึมดิขนาดนี้ไอ้หนู
คือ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 แค่รู้สึกว่าเขาเลือก เขาเลือกคนมาร้องประกอบได้ถูกคนเหมือนกันนะหมายถึงว่าน้ำเสียงของของพี่ปรีชาเนี่ย
คือคิวกับเฮียเคยดูบางภาคมาก่อนเลยอะ
ด
ใช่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 
ูมาหมดเลย ยกเว้นยังไม่ได้ดูสัปเหร่อ
ยกเว้นภาคล่าสุดอืม
โอ้โห คืออย่างเคนอะเคนไม่เคยดูไทบ้านหรือซีรีส์เลยค
อืมื
อรู้แค่ว่าอ๋อโอเคมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรเนี่ยแหละเป็นประมาณนี้แหละรู้ว่าใครแสดงเห็นหน้าครับใครครับตาว่าคนนี้ใครแต่ไม่เคยดูเนื้อเรื่องแล้วอ๋อมันเล่าเกี่ยวกับอะไรเนื้อเรื่องอะไรแต่พอแค่ดูมันคือแบบ
อืมอืม อืม
เชี่ยมันต้องดีมากๆแน่เลย
อืม
คือมันต้องดีอย่างที่เขาว่ากันอ่ะเออจักรวาลไทบ้านมันต้องดีอ่ะก็เลยแบบเชี่ยมันต้องมันต้องหา
อืม ดีครับดีจักรวาลไทบ้านเพราะว่าจริงๆถ้าพูดถึงจักรวาลไทบ้านเริ่มมาตอนแรกๆเป็นหนังแบบอ่ะถ้าพูดกันแบบหยาบๆเลยคือมันเป็นหนังแบบยังไม่มีทุนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ่ายกันเองนี่แหละฮะ
ใช่ก็ก็เป็นแบบทีมงานนี่แหละครับแต่ว่าเป็นเป็นเป็นก็น่าจะเป็นทีมงานที่แบบไม่ได้ที่ทีมใหญ่มากก็เป็นแบบของฝั่งนู้นฝั่งอีสานฝั่งบ้านเขาอ่ะก็อยากทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วแล้ว
อืม
สิ่งที่สิ่งที่มันออกมามันกลายเป็นแบบว่าถึงมันจะดูทุนต่ำแต่มันดีอ่ะ
ใช่
เออคือทั้งเนื้อเรื่องทั้งนักแสดงทุกอย่างมันดูจริงใจกับคนดูสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเออองค์ประกอบหลายๆอย่างเออ
องค์ประกอบเอยอะไรเอย
คือเนื้อเรื่องคืออันนี้ผมถามเลยแบบอันนี้แบบแบบอ่า spoil เล็กๆก็ได้นะแต่พูดถึงว่า
อืม
คือเนื้อเรื่องมันก็เล่าเกี่ยวกับชีวิต
ใช่ใช่
ใช่เรื่องเล่าเรื่องกับแต่ละภาคก็จะเล่าของ
ของใครของ
ชีวิตของใครของ
ชีวิตของใครของมันแต่แต่แต่ทุกคนน่ะจะอยู่ใน
ของคนนั้นนะ
บ้านเดียวกัน
จักรวาลเดียวกัน
จักรวาลเดียวกัน
ก็หมู่นี้อยู่
อ่า
อยู่หมู่บ้าน
อยู่หมู่บ้านเดียวกันจังหวัดเดียวกัน
อ๋
อืม
นะอ่ะอืมถ้าตีไปก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับในแต่ละภาคแล้วก็นั่นแหละพอเขาประสบความสำเร็จมาเรื่อยรู้สึกว่า
อ อืม ก็มีทุน
ใช่รู้สึกว่าภาคสัปเหร่อนี้จะเป็น จะเป็นภาคที่
งานภาพอะ
งานภาพงานอะไรอัพขึ้นมาเยอะมากมีทุน
ใช่สิ
มีทุนเพิ่มขึ้นเยอะมากเพราะว่า ตากล้องที่ไปถ่ายก็ก็ ก็เป็นก็เป็นตากล้องก็รุ่นใหญ่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ก็ที่ถ่ายโฆษณาถ่ายนู่นถ่ายนี่มาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เออก็ถ่ายหนังมาเยอะเหมือนกันครับก็ ก็ถือว่าก็ถือว่ามีความพัฒนาเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยจากงานภาพ
อืม ครับ
เอ็ม วี ก็เห็นอ่ะอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ภาพในหนัง เอามาตัดเป็น เอ็ม วี หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่โดย
หรือว่า
แต่ว่า
ส่วนตัวเราว่าใช่
แต่ว่าถ้าใครเคยดูไทบ้านอ่ะจะรู้เลยว่าอ่าถ้าแบบแบบ พูดกันตามง่ายๆเลยคือดูภาพก็รู้ว่ากล้องไหนมันมันดูดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเออแบบดู
อ่าอ่าอ่า
อืม
การพัฒนาของเขาขึ้นมาเลยเป็นรู้สึกว่าแบบเออนับถือจริงๆ
ครับ
ใช
สำหรับแบ่บจักรวาลไทบ้านนี้ที่ทุกคนชอบนะครับดี
ครับ
อืม
จริงๆครับถ้า
เชื่อผมต้องไปหาดูมาแล้วว่า
เออถ้าใครยังไม่ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปลองดูนะครับ
ลองไป เค้นลองแบบเปิดแบบดูแบบชิวๆ
เปิดใจดู
ไม่ไม่คือ
เออเปิดใจแล้วก็ดู
ใช่
ไอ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 เปิดใจเปิดอยู่แล้วอยากดูแล้วแต่
ชิวๆเลย
อ่า
มันแบบแบบจังหวะแบบ เออไม่ได้เปิดดูทีอารมณ์แบบเฮ้ยจะเปิดดูแล้วแบบโอ้ยมันมี
อ่าอ่าอ่า
มัน
ตั้ง
มันเพลินนะเว้ยเพลิน
ใช่ คือตอนแรกอะกะเปิดดูแบบ เออ ก็หนังไทยเรื่องแบบเห็นเขาไฮป์กันก็ลองเปิดดู เปิดดูไปเรื่อยๆ สนุกเว้ยเออดูได้เรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพลินสนุกสนุก
ช่วงแรกมันเขารู้สึกว่าเขาใส่ความจริงใจลงไปในหนังเขา
อืม
เออ
มากๆอะไรเงี้ย จนรู้จนจนมันทำให้คนดูรู้สึกถึงแบบนั้นอะคนดูเขาก็เลยชอบกันนะฮะ
อืม อืมอืมโหเชี่ย
ขอตั้งชื่อบักรุ่นเลย
เออ บักลูเลอร์ไม้บรทัด
<laughs> เหี้ย
นะฮะต้องไปลองไปลองดูครับ
เออ
ไปลองฟังเพลงนี้ดู
ใช
ครับ
แล้วก็ถ้าใครยังไม่ไปดูหนังก็ไปอุดหนุนหนังไทยกันได้
่
คือความจริงอย่างที่บอกไม่อย่างที่คิดว่าอุดหนุนหนังไทยไม่ใช่แค่จักรวาลไทยบ้านนะด้วยปีนี้อย่างที่เราพูดไปต้น
นะครับ ใช่ทุกทุกเรื่องนะครับ
หนังไทยแบบเยอะมาก
คลิปอะ หนังไทยดีๆเยอะมากธี่หยดหรือหรือหรือเออโฟคิงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเป็นเป็นผลงานของคนไทยอะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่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 
ผมรู้ว่าสุดท้ายแล้วอะอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นหนังนอกอะไรเงี้ยโอ้มันสนุกของมันแล้วแต่
อ่า มันสนุกอยู่แล้วอืม
สุดท้ายแล้วผมว่าอุตสาหกรรมหนังไทยอะมันก็สำมันสำคัญนะ
ก็ไม่แพ้นะอืมสำคัญแล้วก็ผมรู้สึกว่าแบบคุณภาพหรือว่าอะไรก็ตามไม่ผมไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนะ
อืมใช่
ใช่
ครับ
เขาก็ผมว่าหนังไทยก็มีเอกลักษณ์ของเขาหนังต่างประเทศก็มีเอกลักษณ์ของเขา
อืม
หนังไทยมีเอกลักษณ์ของเราอะไรเงี้ยก็เออก็นั่นแหละครับ
ครับ
ก็ลองเปิดใจแล้วกันเผื่อแบบถ้าใครยังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่เคยดูหนังไทยช่วงนี้ไม่ได้ดูหนังไทยเลยอะไรเงี้ยก็ลองแบบกลับมาเปิดใจหรือเปิดใจให้กับหนังไทย
ยังไม่เคยอ่าใช่
อ่า
ละกันนะครับช่วงนี้
ลองดูครับแบบเปิดแล้วก็นั่งดูชิวๆสนุกสนุกได้เลย
เอออ่า
ครับผม
ช่วงนี้ช่วงนี้หนังไทยเป็นเอ้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่หนังไทยกำลังแบบว่าทำออกมาเยอะแล้วก็คุณภาพ
ใช
ดี
่
คับแก้วสุดๆนะครับลองไปติดตามกันดู
ครับ
นะครับผม
นะครับ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลงยื้อแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับจักรวาลไทยบ้านนะครับถ้าใครยังไม่เคยติดตามอย่างผมเนี่ยไป
ครับผม
ก็
อืม
หาดูกันได้
ไปติดตามได้หรือเพลงอื่นๆของจักรวาลไทยบ้านน่ะ
ใช่ใช่ใช่กำลังจะพูดเหมือนกันดีเหมือนกัน
อ่าใช่
เพลงอื่นๆของจักรวาลไทยบ้านเนี่ยอยากให้ไปลองหาฟังดูเหมือน
อ่าใช่
เฮ้ย
กันครับ
ผมผมกำลังจะบอกว่าผมมาฟังเพลงไทยบ้านจักรวาลไทยบ้านหลายเพลงมากเลยนะ
หลายเพลงอืม
อืม
กอดเสาเถียงอะไรนั่นแต่ไม่เคยดูหนังเลยก็เลยเนี่ยเดี๋ยวจะ
อ่า
เดี๋ยวต้องไป
ต้องไปดู
ไปลองดูครับไปลอง
ลองดู
ครับผม
ดูนะครับโอเคนะครับ
โอ้ย
ดีดีดี
ดีเลยเพลงนี้ก็เพลงนี้ก็อย่างที่บอกครับก็คือแบบว่าเขาเลือกนักร้องมาได้ดีเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็แบบเนื้อเสียงของพี่ปรีชาเนี่ยผมไม่เคยต้องต้องขอโทษทีพอดีผมไม่ค่อยได้ฟังแนวนี้ไงผมก็เลยไม่รู้ว่าแบบเขาเขาน่าจะดังมากๆอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบว่ารู้สึกว่าน้ำเสียงเขาเข้ากับเพลงแนวแนวเนี้ยแบบขยี้อ่ะ
อืม ครับ
น้ำเสียงมีโกนอะ
เออน้ำเสียงแบบแค่เปิดท่อนแรกมาก็แบบอ้าเพลงอะไรไม่รู้
บาดแบบ
เออ
แต่เจ็บชิบหายอ่ะนะฮะ
เขาเรียกว่าเป็นเสียงเป็นเป็นเสียงเพลงลูกทุ่งที่เราที่เราที่เราชินอะ
อ่า
ที่เรารู้สึก
อ่าอ่า
อืม
ว่าแบบเออนี่คือแม่งคือลูกทุ่งแท้
อ่าอ่า ครับ
นะครับผม
นั่นแหละฮะลองไปหาฟังกัน
เนาะ
ดีดีครับโอเค
ดูนะครับ
ครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามพวกเราจนถึงตอนนี้นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไปแล้วก็สามคนต้องขอประทานโทษไปด้วยนะครับผม
ครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามคลิปของพวกเรานะครับผมยังไงอ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย